ดีเช้าวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 กับ Fund Strategy in Focus นะคะ โดยฝ่าย Sexy World โดย UOB Kay Hian Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลดลงเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ 2 สัปดาห์นะคะ หลังจากที่ปัจจัยกดดันก็มาจากการ Auction bond ที่ค่อนข้างน่าผิดหวังนะคะ ประกอบกับถ้อยแถลงของ Powell ในการประชุมของ IMF นะคะ ที่บ่งชี้ว่ายังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นะคะ หากมีความเหมาะสมที่จะต้องใช้นโยบายตึงตัวก็ไม่ลังเลที่จะทำเช่นนั้นค่ะ กรรมการเฟดนะคะก็ยังคงเสียงแตกอยู่นะคะ แต่จากถ้อยแถลงของ Powell ที่ยังคงบ่งชี้ว่ายังคงพุ่งเป้าหมายสำหรับเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ให้มีการปรับตัวลดลงที่ 2% ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาและก็ยังเปิดโอกาสสำหรับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ต่ออย่างไม่ลังเลนะคะ หากจำเป็น โดยตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาส 3 นี้ค่ะ ถือว่าขยายตัวได้ค่อนข้างดี และเชื่อว่าจะมีการชะลอตัวเป็น moderate growth นะคะในไตรมาส 4 ซึ่งจากถ้อยแถลงดังกล่าวของ Powell ในงานของ IMF ค่ะทำให้เป็นแรงกดดันนะคะสำหรับตัวของ bond yield ก็เร่งตัวขึ้นเมื่อวานนี้และการประมูลด้วยค่ะ ก็อาจจะออกมาได้ไม่ค่อยดีทำให้ bond yield 10 ปีและ 30 ปีนะคะ ก็เลยเร่งตัวขึ้นมาและก็กดดันตลาดหุ้นค่ะ การประมูลพันธบัตรที่ค่อนข้างน่าผิดหวังค่ะทำให้ bond yield เร่งตัวขึ้นทั้ง 30 ปี 10 ปี แล้วก็ 2 ปีนะคะ โดย 30 ปีค่ะ ยืนที่ประมาณ 4.77 10 year นะคะ ยืนที่ประมาณ 4.62 ส่งผลให้ real yield ก็เร่งตัวขึ้น แล้วก็ earning yield gap กลับมาแคบลงอีกครั้งก็กดดันตลาดหุ้นไปนะคะให้ปรับตัวลดลงในกรอบ ส่วนการ refunding นะคะของรัฐบาลก็เป็นไปตามที่ตลาดประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ โดยมีการ supply bond ตัวสั้นที่เพิ่มขึ้นนะคะทำให้ 2 year bond yield ค่ะ ก็เลยเร่งตัวขึ้นแตะระดับที่ 5.02%นะคะ ก็กลายเป็นปัจจัยกดดันต่อตลาด แต่หากมาดูที่ Fed Fund Future นะคะเราก็จะพบว่าแนวโน้มของการคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมยังมีค่อนข้างสูงมากค่ะ ดาวโจนส์ค่ะมีการปรับตัวลดลงมา 0.65%นะคะ ในขณะที่ S&P แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวลดลงมาประมาณ 0.8%โดยตลาดยังคงเชื่อว่าเศรษฐกิจค่ะ จะมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงจากภาคแรงงานนะคะ ที่เป็น sector ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ และก็อัตราการว่างงานที่เร่งตัวขึ้นค่ะ ประกอบกับล่าสุดค่ะ อัตราการผิดนัดชำระหนี้นะคะสำหรับเรื่องของ auto loan นะคะ สูงสุดตั้งแต่ปี 2010 และหนี้บัตรเครดิตค่ะ ก็ค้างชำระสูงสุดตั้งแต่ปี 2011 ก็เป็นการสะท้อนเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนอเมริกันที่มีจำนวนมากท่ามกลางรายได้ที่ไม่เพียงพอนะคะ การหางานจึงมีมากขึ้น และทำให้ labor demand มากขึ้นนะคะ ก็เลยเกิดเรื่องของ balance สำหรับภาคแรงงาน โดยเมื่อวานนี้ค่ะ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือ Initial Jobless Claim ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ประมาณ 217K นะคะ มากกว่าคาดการณ์ที่ 215K ก็เป็นการสะท้อนเรื่องของภาคแรงงานที่ส่งสัญญาณชะลอตัวค่ะ Goldman Sachs ค่ะเขาประเมินว่าหากเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยได้ การผ่อนคลายของนโยบายการเงินก็ดูเหมือนจะมากเกินไปณปัจจุบันนะคะ โดยมีโอกาสเพียง 15%นะคะที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ recession ในปี 2024 ท่ามกลาง real income ที่ยังคงแข็งแกร่ง ดังนั้นค่ะจึงมีความเป็นไปได้มากถึง 55%ที่เฟดจะคงดอกเบี้ยแบบยาวนานแบบนี้นะคะไปอีก และจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ ส่วนราคาน้ำมันนะคะมีการปรับตัวลดลงแม้ว่าจะอยู่ในจุดที่เรียกว่า oversold แล้วนะคะแต่จากแรงกดดันในส่วนของ demand โลกแล้วก็ demand จากจีนนะคะที่เป็นผู้นำเข้ารายใหญ่ที่สุดของโลกมาจากกลุ่มของ refinery นะคะที่มีการปรับตัวลดลงมากกว่า 55% รวมถึง stock pool ในน้ำมันในจีนนะคะที่ยังคงอยู่ในระดับสูงทำให้ราคาน้ำมันค่ะยังคงอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า oversold นั่นเองนะคะ WTI ยืนที่ 75 เหรียญ Brent ยืนต่ำกว่า 80 นะคะยืนที่ 79 เหรียญต่อบาร์เรลค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับตัวของภาพตลาดหุ้นนะคะตลาดก็นักวิเคราะห์นะคะและก็นักลงทุนยังคงเชื่อว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนนี้ถือว่าค่อนข้างสูงนะคะจากคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะชะลอตัวลงและเฟดค่ะจะคงอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมโดยค่า VIX ค่ะหรือค่าความผันผวนของตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงต่ำสุดตั้งแต่ตุลาคมปี 2015 และค่า MOVE ค่ะหรือค่าความผันผวนของตลาดบอนด์ก็ต่ำสุดในรอบ 6 สัปดาห์ค่ะโดยเฉพาะว่ามีการ shift ลงมาจาก forecast ในเดือนตุลาคมนะคะ ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกที่สำคัญที่ทำให้เชื่อได้ว่าตลาดหุ้นมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะและจากสถิติใน 50 ปีที่แล้วด้วยค่ะรวมถึงโดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มเทคนะคะที่ยังคง outperform ได้ดีในปีนี้นะคะและรวมถึงปีหน้าด้วยค่ะที่เชื่อว่านโยบายการเงินของสหรัฐจะผ่อนคลายมากขึ้น และสินทรัพย์อีกสินทรัพย์ทางเลือกนะคะก็คือทองคำค่ะที่ราคามีการปรับตัวลดลงมานะคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะคะแต่ที่ระดับ 1,963 ค่ะเหรียญต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าสะสมนะคะสำหรับโอกาสในการเติบโตจากการผ่อนคลายเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ธนาคารกลางหลายประเทศนะคะก็มีการเข้าซื้อทองคำที่เพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวมากกว่า 1% เลยนะคะหลังจากที่ราคาน้ำมันนะคะที่มีการปรับตัวลดลงมาก็กลายเป็นปัจจัยบวกสำหรับภูมิภาคยุโรปนะคะเพราะว่าตัวของราคาน้ำมันนะคะเป็นความเสี่ยงสำคัญเลยที่ทำให้เงินเฟ้อของในยูโรโซนเนี่ยเร่งตัวขึ้น ก็กลายเป็นปัจจัยบวกเลยนะคะเมื่อราคาน้ำมันปรับตัวลดลงมาก็เลยทำให้ เชื่อได้ว่า ตัวของเงินเฟ้อในยูโรโซนเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปไหนจากนี้แล้วนะคะแล้วก็โอกาสที่ ECB จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็คงน้อยลงค่ะก็เท่ากับว่าดอกเบี้ยพีคไปแล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้าไปในลงทุนในหุ้นกลุ่มยุโรปนะคะเนื่องจากว่า valuation ก็ถือว่าถูกกว่าตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะคะดังนั้นค่ะการตลาดหุ้นยุโรปจึงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญนะคะที่น่าลงทุนจากนี้นะคะโดยกองทุนที่แนะนำก็คือ KEUX นั่นเองค่ะส่วนตลาดหุ้นเอเชียค่ะมีการปรับตัวผสมผสานนะคะโดยจีนประกาศตัวเลข CPI ออกมาปรับตัวลดลงมากกว่าคาดการเล็กน้อยนะคะทั้งรายเดือนแล้วก็รายปีส่วน PPI ค่ะมีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อย ก็เป็นการมองว่าภาพรวมนะคะยังคงสะท้อนถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจที่มีโอกาสจะเข้าสู่ภาวะเงินเฟ้อนะคะทำให้ธนาคารกลางจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม ให้เร็วขึ้นนะคะดังนั้นค่ะตลาดก็เลย react ไปในทางบวกนั่นเองนะคะก็ปรับตัวบวกในกรอบนะคะดังนั้นค่ะการลงทุนในจีนก็ยังคงเน้นการเป็นการลงทุนแบบ tactical หรือเป็นระยะสั้นๆนั่นเองค่ะ สำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดหุ้นภาพรวมๆก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ เพราะว่าจากนโยบายที่ผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ